ฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ย และอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะคุณผู้ชมคะคุยกันต่อนะคะอาจารย์ขาช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้อาจารย์สรุปนิดนึงเพราะว่าบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็ใหญ่โตพอสมควรเลยทีเดียวมันมีจุดอะไรให้เราได้พูดถึงกันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของเตาอะนะคะ
ครับ
ห้องอาหารอยู่ด้านล่าง
ครับ ครับ
แล้วบังเอิญข้างบนเป็นห้องนอน
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่บ้านใหญ่มาก
ครับ
ก็อาจจะมีเตาเพื่อความสะดวกสบายเวลาอาจจะอุ่นอาหารให้เราอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
มันดีไหมคะอยู่ได้
คือถ้าเป็นไมโครเวฟยังพอได้อยู่
อืม
แต่ถ้าเป็นเตาเจออะไรข้างบนเขาเผาหมด ห้องพระก็จะดูแล้วหมองถ้าคนดูเป็นนะฮะ
อืม อืม
หมอง ถ้าเตียงนอนก็เผาสุขภาพเราก็เสียหาย
อื
อันนี้ไม่ดี
ม ค่ะค่ะ
บ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินอยู่ส่วนใหญ่ห้องใต้ดินไม่ค่อยดีนักอย่าสร้างนะฮะท่านผู้ชมครับ
ด้วย เหรอ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีนะครับยิ่งถ้าตั้งพระด้วยอยู่ตรงนั้นด้วยห้องใต้ดินไม่ดี
อืม อ
นะครับ
ืม
ห้องใต้ดินมีสำหรับเก็บของหรือไว้เล่นสนุกสนุกดูหนังดูละคร home theater อย่างนี้จะดีกว่า
อืม
เป็นห้องพระห้องทำงานปิดทิ้งเลยฮะห้าม
ไม่อ๋อ
หมดสิทธิ์ครับไม่ได้เสียอย่างเดียว
ให้ ได้ค่ะแต่ห้ามนอนห้ามพักอาศัยอะอยู่ห้องใต้ดินอะ
คือห้องใต้ดินมันไม่ดีอยู่แล้วความชื้นน่ะถ้าพักอาศัยความชื้นจากพื้นมันก็จะเข้ามาอึดอัดห้องใต้ดินมันไม่โปร่งไง
อืม ค่ะอ๋อค่ะๆอืม
มันสูงแค่2 เมตรกว่าเอง มันเตี้ยมาก นะครับไม่ควรนอนอาศัยไม่ควรนอนอยู่ประจำประจำไม่ดีสุขภาพก็เสีย
ค่ะ อื
นะความชื้นจากพื้นดินขึ้นมา
ม ค่ะ
นอกจากคุณมีที่ระบายอากาศ
อืม
เยอะๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่เหมาะสมเหมาะกับพักผ่อนอย่างเดียวบางครั้งบางคราวนะครับ
ได้ อานะคะอะอันนี้นะคะคือส่วนของห้องใต้ดินเนี่ยนะคะแล้วก็เตาอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยมีเตาอยู่แล้วข้างบนน่ะเป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยหรือห้องพระ
ไม่ดีครับ
ก็จะไม่ดีก็ต้องย้ายมุมด้วยเหมือนกันนะคะอะนี่ก็คือสิ่งที่พูดคุยกันนะคะในรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุของเรานะคะอาจารย์ขา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ยังมีอีกนะคะอย่างถ้าบ้านใหญ่มากเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องของการแบ่งห้องอะค่ะถ้าเราจะต่อเติมอีกจะแบ่งห้องเป็นห้องเล็กห้องน้อยเพื่อ นันทนาการ สามารถทำได้ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยทำได้ถ้ามีที่ว่างพอเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เมื่อสมัยก่อน คนจีนทำอาหาร
อืม
ต้องรสจัดๆไฟแรงๆอาหารถึงอร่อย
ค่ะ อืม อา
นะครับเขาว่าแยกห้องครัวต่างหากห้องกินข้าวต่างหากไปเลย
อื
อยู่อีกอันหนึ่ง
ม ใครรสจัดนี่มาห้องนี้เลย <laughs> อย่างงั้นเลยเหรอคะ
ครับ เป็นอย่างนั้นคือแยกต่างหาก
เออแยกทหารเลยเหรอคะ
ห้องนอนคนใช้แยกไปเลยครับ
ใช่ๆ
นะครับห้องครัวห้องกินข้าวคนใช้แยกไปเลยต่างหาก
อืมได้ให้เป็นสัดส่วนนะคะอะนี่นะคะคือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่เรานำมาฝากกันทุกวันเสาร์แบบนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ
นะครับ
6:30 ถึง 7 โมง
ครับ
นะคะก็ไม่นานจนเกินไปนะคะก็กระชับๆ3เบรกกันอย่างเงี้ยค่ะทุกสัปดาห์
ก็ลูกค้าบางรายบอกว่า
อืม
รายการให้ความรู้เนี่ยเวลาน้อยเกินไป
อืม อืม
แล้วก็ทำไงเวลามีแค่นี้กำลังเอาแค่นี้นะครับ
น่านะคะ เดี๋ยวติดตามเสิร์ฟข่าวเช้านี้กันต่อ
ครับ
นะคะเสิร์ฟข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ว่าวันนี้ฮวงจุ้ยเบญจธาตุต้องลากันไปนะคะใครที่อยากจะเพิ่มเติมกับอาจารย์หลังไมค์นะคะก็สามารถติดต่อกันได้เชิญดูฮวงจุ้ยกันได้
มีปัญหาโทรมาปรึกษาได้ครับ
ได้ใช่ค่ะ 089-764-8448 และ 085-020-2333 นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ
ครับ
6:30 นวันนี้อาจารย์สุรัตน์พงษ์สุวรรณรัตน์และดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ